สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Mushroom N Hero นะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเดิน auto เนาะ แล้วเราก็จะแบบมากดท้าทายด่านอะไรประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นระบบการเล่นนะ หลักๆของเกมนี้เลยก็คือการท้าทายด่านนั่นเองครับผม ในการท้าทายด่านเราก็มาต้องมากด challenge กับปาร์ตี้ของเรานะครับ เพื่อตีบอสนะครับ โดยปาร์ตี้ในเกมนี้เราจะสามารถสร้างปาร์ตี้ได้ทั้งหมด 3 คนนะครับ และแต่ละคนเนี่ยจะสามารถพกสัตว์เลี้ยงมาได้คนละตัวเท่านั้นนะครับผม ก็อย่างตัวอย่างที่เราเห็นในตอนนี้นะครับ ก็จะมีผมทีม 3 ตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ มาดูระบบอื่นๆกันก่อนดีกว่านะครับ นอกจากการ challenge แล้วเรายังมีระบบ arena นะครับผม ให้เราสามารถไปต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองได้นะครับผม อันนี้จะเป็น arena เดี่ยวนะครับ เป็นสำหรับ Personal Arena นะครับ Arena แบบทีมเดี่ยวๆเนาะ ต่อไปจะเป็นแบบทีม Arena ก็คือจะเป็นปาร์ตี้ของพวกเรา 3 คนนะครับ มาเล่น Arena กันนะครับ มาท้าทาย Arena เนาะ ก็เป็น Arena ปกตินั่นแหละ แค่เป็นปาร์ตี้ 3 คนแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนระบบอื่นๆก็จะมีการตี dummy นะครับ เกมนี้มันจะคล้ายๆกับอูลาล่านะครับผม ถ้าใครเคยเล่นเนาะ มันจะคล้ายๆกันเลย ก็จะมีการตี dummy เก็บแต้มเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็มี ranking นะครับ โชว์เรานะครับ ว่าเราอยู่ ranking อะไร แล้วก็จะมี reward ด้วยนะครับ ว่าพอเราทำแต้มถึงเท่านี้ เราก็จะได้รางวัลประมาณนี้นะครับผม ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของกิลนะครับผม กิลหรือ clan นั่นเองนะครับ ในการเล่นกิลเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าร่วมกิลได้เนาะ ตอนนี้กิลผมก็ที่เข้าร่วมก็คือกิล hardcore นะครับ เลเวล 5 เนาะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับกิลนะครับผม ก็ระบบก็จะคือในกิลเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกคือเราสามารถมาจับสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมเพื่อเอาแต้ม point guild แล้วก็เราจะมีสิทธิ์จับสัตว์เลี้ยงนั้นได้ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเลี้ยงดูมันแล้วก็เก็บมันเข้าคลังเราได้นั่นเองครับผม ในส่วนต่อมาจะเป็น Crop Trial นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนการฟาร์มหา rune นะครับผม เก็บพลังงานเพื่อมาฟาร์มหา rune นั่นเองครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น map อันนี้แหละครับ ไม่มีอะไรหรอก ต่อไปจะเป็น shop นะครับ หรือร้านค้ากิลนั่นเอง ก็จะมีของประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Help Board นะครับ ก็คือมันจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่อยๆ เราก็สามารถมากดช่วยเหลือเพื่อเอาแต้มกิลได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการดู rank นะครับ ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย rank guild เราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วมีใครตามหลังเรามาบ้างนะครับผม นี่จะเป็นการเรียนรู้นะครับ skill ด้านต่างๆนะครับผมก็แล้วแต่ว่าสมาชิกกิลเนี่ยอยากจะให้อัพไปทางไหนนะครับ ต่อไป build นะครับ build ก็คือการ บริจาคนั่นเองบริจาคตังบริจาคของเพื่อรับรางวัลเป็นแต้มกิลอะไรเงี้ยเพื่อให้กิลพัฒนาเร็วขึ้นนั่นเองครับผม สำหรับกิลคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ในส่วนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น Rune Overview อันนี้จะเป็นแบบดันฟาร์มนั่นเองแบบฟาร์มปกติเนาะ อันนี้จะเป็น Ancient Rune นะเป็นฟาร์มแบบ ไอเทม Soul Stone นะครับ แล้วก็เพชร food แล้วก็เงินนะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มของที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครหลักๆเนาะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการฟาร์มพวกหินนะครับ หินพวกนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ใช้ในการอัพเลเวลอุปกรณ์นั่นเอง ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นหิน Awake นะครับ เอาไว้อัพ Awake สัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับดัน 3 ดันนะ ในส่วนต่อมาอันนี้จะเป็นบอร์ดข่าวนะครับ ใน 10 วันแรกอ่ะบอร์ดตัวนี้จะมีประโยชน์ก็เมื่อนั้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะ อันนี้จะเป็น mailbox นะครับ เมื่อของรางวัลเข้ามาแล้วมันก็จะอยู่ใน mailbox เรานั่นเอง ผมขอลบไปหน่อยแล้วกัน Hall of Fame อันนี้จะเป็นเหมือน หอเกียรติยศนะครับ ไว้เรามาดูว่าใครเนี่ยติดอันดับอะไรบ้างนั่นเองครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูส่วนต่อมาMagic นะครับ อันนี้จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าปกติภายในเกมเลยนะ เราก็มาสามารถซื้อของได้ภายในนี้นะครับ มีขายทุกอย่างเนาะ ส่วนต่อมา จะเป็นส่วนของการสุ่มแฟชั่นนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถมาสุ่มแฟชั่นได้ที่หน้าตาตรงนี้เลยนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นหอสำหรับ craft ยานะครับ แล้วก็สามารถทำภารกิจส่งยาได้ด้วย เราก็จะได้ของรางวัลมากมายนั่นเองครับผม ผมจะลอง craft ให้ดูแล้วกัน อันนี้จะเป็นขวดสีส้มนะ ถ้าผมดูไม่ผิดเนาะ เป็นขวดสีส้ม โอเค ผมก็จะมาทำขวดนี้ craft ยา ในยาเนี่ย แต่ละยามันก็จะมีระดับของมันอยู่นะครับผม มันก็จะมีตั้งแต่ นี่ common ธรรมดา rare epic แล้วก็ legendary นะครับ ก็เราก็ส่งไปเลย มันก็จะดำเนินการต่อไปนั่นเองครับผม ประมาณนี้ ผมก็พยายามส่งแต่ quest legendary เนาะ ในตอนนี้นะ ในส่วนต่อมาจะเป็นของหน้าต่างตัวละครนะครับ หรือ character ของเรานั่นเอง ตอนนี้ของผมเลเวล 86 นะ เล่นมาได้ 10 กว่าวันแล้ว อาจจะมาแนะนำช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่เดี๋ยวผมทำคลิปรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอเป็นประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นไอเทมของเรามีทั้งหมด 8 ช่องก็ตามนี้นะครับผม ในส่วนของหน้าต่างนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี warehouse หรือก็คือหน้าต่างกระเป๋าของเรานั่นเองว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็น core set หรือก็คือพวกชุดแฟชั่นนั่นเองเราก็สามารถมาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูด้วยนะครับว่าเรามีอะไรบ้างเราขาดอะไรอยู่ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนชุดแฟชั่นเนี่ยในแต่ละชุดเนี่ยมันจะมี status ของมันอยู่นะครับ ถ้าเก็บครบเซตของมันมันก็ได้โบนัส stat ของมันด้วยนะครับผม ประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีเซตอยู่นะ ผมจำได้ว่าผมมีเป็นเซตนี่เซตนี้นะครับผมเก็บ Void Warrior นะครับ ผมเก็บครบ 7 ชิ้นเนาะผมจะได้โบนัสทั้งหมดAttack 10% Critical 10%แล้วก็ Peace 10%นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะโบนัสเซตนะ โอเค ต่อมาหน้านี้จะมีอะไรบ้างนะครับ การโปรโมทน่ะจะเป็นคลาสของตัวละครของเรานะครับ ว่าตัวละครเราอยู่คลาสอะไรตอนเนี้ย ผมอัพจนตันแล้ว ผมเลยเอามาให้ผู้ชมดูไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกทีหลังแล้วกันนะครับ ในส่วนต่อมานี่จะเป็นการอัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็น Enhance ก็คืออัปเกรดตีบวกกับอัปเกรดเลเวลของอาวุธนะครับนี่ครับ เห็นไหมหิน rune ที่ผมบอกว่าเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดขั้นเลเวลนั่นเองครับผม ต่อไปเป็น tier tier คืออะไร tier คือการอัพขั้นของ Purify ครับ อัพขั้นของ Refine Refine ก็คือค่า status เสริมที่อยู่ภายในไอเทมของเรานั่นเอง ถ้าเราไม่อัพเพิ่มเราก็จะอัพไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องอัพ tier อัพเพิ่มขึ้นไปนะครับผมทำให้เราสามารถอัพ status พวกนี้ต่อไปได้นะ แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีอยู่4 status นะครับ เราก็ต้องฟาร์มมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปิดครบเนาะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันอยู่เลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเจาะรายละเอียดอีกทีนะ ค่าต่อไปจะเป็นการอัพค่า stat นะครับ ก็ stat ก็จะมีอยู่ 3 ค่าคือ int มี physical แล้วก็มี dex นะครับผม มี 3 ค่านี้เนาะ แล้วมันก็แล้วแต่ตัวละครว่าตัวละครของคุณเล่นตัวอะไรก็อัพก็ยังไงดีนะครับผม ก็จะเข้าประมาณนี้ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ skill นะครับ skill เราก็จะสามารถมาสุ่มได้เนาะ โดยการเราจะไปสุ่ม skill ได้ยังไงครับ แล้วก็ ไปสุ่มที่หน้า summon นี่ครับ แล้วมันก็จะมี skill summon มีเพชร summon มีฮอลิดอม summon นะครับผม มี 3 ส่วนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการสุ่ม skill อันนี้เป็นการสุ่มสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นการสุ่ม rune นั่นเอง เรามาดูในส่วน skill ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีแกลเลอรี่ให้เราดูว่าเรามี skill อะไรบ้างนะครับ อัปเกรด เราสามารถอัปเกรด skill ที่เรามีได้นะครับ combo ก็คือ combo พื้นฐานที่ตัวเกมเขามีไว้ให้นั่นเองครับ เราสามารถเลือกใช้ได้หรือเราจะประยุกต์ใช้เองก็ได้ครับผม ในส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของ rune นะครับ rune แต่ละชิ้นก็จะมีค่า status เป็นของตัวเองนะครับผมเนี่ยครับ เห็นไหม พอเราใส่เป็นเซต3ชิ้นก็จะบวกค่า status ต่างๆ เช่นชิ้นนี้จะเป็นบวก ATK แต่ถ้า 5 ชิ้นก็จะเป็นได้รับ 3 Energy นะครับ เมื่อฆ่า unit ฝั่งศัตรูได้นั่นเอง ตู้เนี่ยมันมีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพามาเจาะรายละเอียดทีหลังนะครับผม อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของ rune เนี่ยสามารถตีบวกได้นะครับ ทุกการตีบวก8ค่า8ขั้นนะครับ เราจะได้ status เพิ่มขึ้นมาอย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ผมบวก8เราก็ได้ค่า status ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา ถ้าบวก16แบบนี้เราก็ได้ค่า status 2ช่องขึ้นมา แล้วก็บวก24บวก32บวก40นะครับ ตามขั้นลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้นะ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่อง rune เนาะ สำหรับหน้าตัวละครก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ผมบอกไปนะครับ อย่างที่บอกเลยเนาะไม่มีอะไร ในส่วนการเล่นเนี่ย นอกจากโหมดนี้จะมีอะไรอีกบ้างครับ ก็จะมีกิจกรรมตีบอสในทุกๆวันนะครับ ช่วง6โมงเย็นนะ เราก็จะสามารถมาตีบอสได้นะครับ ของรางวัลก็จะตามนี้ เราจะได้กล่องสำหรับสุ่ม costume นะครับ ฟรีๆเนาะ ต่อ1รอบนะครับ1รอบต่อ1กล่องนะครับผม ส่วนรางวัลนี้ถ้าเพื่อนร่วมทีมเรามาตีด้วย เราจะได้รางวัลนี้ไปด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็น rank reward ครับ อยู่ที่ว่าเราจะตีได้ rank อะไรเนาะ เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผม โอเค ในส่วนต่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ในทุกๆ3วันนะครับ มันจะมีอีเวนต์เข้ามาเรื่อยๆเนาะ อย่างตอนนี้ของผมเป็น อีเวนต์กิลนะครับผม rank rush นะครับผม ก็จะมีอีเวนต์มาให้ทำเนาะ โดยสมาชิกกิลเราต้องเก็บแต้มช่วยกันนะครับ เพื่อแลกของรางวัลพวกนี้นั่นเองนะครับผม ในทุก3วันมันจะมีกิจกรรมไปเรื่อยๆ ผมก็อธิบายไม่ได้นะครับ ว่ากิจกรรมมันจะมีอะไรบ้างเนาะ แต่เราก็ค่อย เดี๋ยวผมจะพยายามไล่เก็บมาทีละกิจกรรมเนาะ ส่วนกิจกรรมในตอนนี้ของเซิร์ฟผมจะมี กิจกรรมนี้ Rabbit Holiday นะครับผมสำหรับสุ่ม rune เป็นกิจกรรมคล้ายๆ game pass นะครับให้สุ่ม rune เนาะ กิจกรรมที่2ก็จะเป็นกิจกรรมเมื่อกี้ที่ได้ดูไป กิจกรรมที่3จะเป็นกิจกรรมเก็บขนนกนะครับ มาแลกสินค้านะครับ แลกของที่เราต้องใช้นะครับ ตัวกิจกรรมพวกนี้เราสามารถดองของพวกนี้ไว้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะวนมาเรื่อยๆนั่นเองครับผม แล้วก็จะมีถ้าเพื่อนๆเนี่ยเซิร์ฟแรกๆยังไม่ต้องตกใจนะครับ ว่ายังไม่มีพวก Lone Wolf หรือ Clear Moon อะไรพวกนี้นะครับ กิจกรรมพวกนี้ จะมาในช่วงของหลังวันที่10แล้วนะครับ หรือใกล้ๆวันที่10อะครับ มันจะมานะครับ Lone Wolf เนี่ยจะเป็นกิจกรรมดันด่านเดี่ยวของเรานะครับ ว่าให้เราเนี่ยดันด่านด้วยตัวเองนะครับ ด้วยทีมสัตว์เลี้ยงของเราที่เรามีเนี่ย แล้วก็ดันมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยของที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยอะดูอย่างกล่องเห็นไหม เราจะได้ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง2ตั๋ว ได้กล่องสุ่มสมบัติ10อัน แล้วก็ได้100เห็ดแดงนั่นเองครับผม ของกิจกรรมค่อนข้างคุ้มนะ ต้องทำนะครับ ถ้ามีนะ พยายามดันด่านให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเฉยๆเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำทริคต่างๆนอกในการเล่นนะ เอาเท่าที่ผมรู้นะ ผมก็ไม่ได้รู้มากนะ เอาเท่าที่แบบผมเล่นมาเองอะ โอเคนะ ในส่วนต่อมาก็จะมีในเงินในเกมเนี้ย มันจะแบ่งเป็นอยู่หลายประเภทนะครับ เงินที่ไม่ใช้ซื้อของกับเงินไว้ที่พัฒนาตัวละครนะครับ มันจะใช้เห็ดแดง กับเห็ดทอง เห็ดทองเนี่ยจะเป็นเงินเติมนะครับ เห็ดแดงเนี่ยจะเป็นเงินที่ภายในเกมแจกนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเงินที่ใช้สำหรับการอัพตัวละครอยู่ในส่วนนี้นะครับ แต่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ใช้เยอะมากนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้เยอะมาก ในส่วนของเกมเนี่ยจะเป็นแบบ Auto IDLE นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะเก็บสมบัติให้ auto เห็นไหมครับ มันจะฟาร์ม auto ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเก็บสะสมเป็นหีบสมบัติ พอเรากดรับรางวัล เราก็จะได้เป็นสมบัติมาพร้อมกับ EXP พร้อมกับตังค์พร้อมกับของต่างๆ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบื้องต้น เดี๋ยวผมพามาดูทีม ทีมเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะประกอบไปด้วย 3 คนนะครับ 3 ปาร์ตี้นะครับ เราสามารถดูได้ยังไงว่าเรามีทีมใครบ้างตอนนี้ เราก็มาดูว่า มีทีมไหนว่าง มีทีมไหนเปิดรับสมัครบ้าง แล้วก็มากดดูได้ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ เราก็สามารถมาดูได้นะ สมมติผมอยากดูปาร์ตี้นี้มีใครบ้าง ผมกดติ๊กรูปไป ผมกดปาร์ตี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเตะปาร์ตี้ให้เหลือแค่2คนเท่านั้นนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับผมเห็นไหม โอเคนะ สำหรับปาร์ตี้ ต่อไประบบ Quick Auto อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเรากอเวลาออกไปโดยใช้เงินในเกมหรือเงินจริง จ่ายเข้าไปนะ เพื่อเรากอเวลาข้ามไป2ชั่วโมง เพื่อให้เราได้ของที่ดีขึ้น ให้เรา EXP ไวขึ้น ให้เราเวลได้ไวขึ้น 2 ชั่วโมงนั่นเอง โดยขั้นแรกเนี่ยมันจะใช้เงิน มันจะฟรีในครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2จะใช้เงินในเกม 50 นะครับ เห็ดแดงนะครับ ส่วนครั้งที่3 ครั้งที่4ขึ้นไปเราจะใช้เริ่มเห็ดทองแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับส่วนนี้เนาะ ก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็จะอยู่ที่ว่าเราจะปั้นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในคลิปต่อๆไปนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็จะประมาณนี้ ในสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถอัพอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะพาชมในคลิปต่อไปนะ ส่วนลินนี่คืออะไร ลินนี่คือการจัดตำแหน่งและจัด skill ของภายในปาร์ตี้ของเรานะครับ ผมว่าเราอยากจะจัดอะไรเห็นไหมเราสามารถจัดได้นะครับ ว่าเราอยากจะเอาตัวไหนขึ้น เราจะจัด skill ไหนของเพื่อนร่วมทีมไว้ตรงไหน เราสามารถจัดได้เนาะ ต่อไปจะเป็น solo line up นะครับ solo line up ก็คือเป็น line up ของเราที่ใช้ในการลงดันเป็น ทุกตัวละครของเราเองนั่นเองครับผม ต่อไปจะทีม arena ทีม arena ก็คือปาร์ตี้ของเรานะครับ ตั้งทีม arena มาแบบไหนนะครับ ใช้ในการ PVP นั่นเอง อันนี้จะเป็น line up สำหรับ การทำ เขาเรียกว่าการเก็บสัตว์เลี้ยงภายใน dungeon ของกิลนั่นเองครับผม แล้วก็มาตั้งค่าได้เนาะ เป็น line up นะครับ line up อันนี้จะเป็น ritual นะครับ ritual คือการผสม monster นะครับ ให้เราได้ตัวใหม่ที่เราต้องการ Ritual สีม่วงนะครับ Ritual สีม่วงเนี่ยจะเป็นการรวม monster ระดับสีฟ้ารวมให้กลายเป็นตัวสีม่วงนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับสีทองจะรวมตัวสีม่วงให้กลายเป็นตัว ระดับ SSR นั่นเอง ประมาณนี้ ส่วนแกลเลอรี่เราก็สามารถมาเช็คได้ว่าตอนนี้เรามีตัวอะไรแล้วบ้างนะครับแล้วก็มาดูที่แกลเลอรี่นะครับ มีเพชรแกลเลอรี่ มียีนแกลเลอรี่แล้วก็มี Holiday Holidom ไม่ใช่ Holiday Holidom แกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจาะลึกกันทีเดียวทีหลังเนาะส่วน summon ผมแนะนำไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สำหรับเกมมันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่เราก็ขยันทำกิจกรรมเราก็จะไปได้เรื่อยๆนั่นเอง แล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะมาเจาะลึกในคลิปต่อๆไปให้นะครับสำหรับผู้เล่นที่ เป็นมือใหม่หรือยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากนักก็สามารถมาดูได้นะครับผม ก็ผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมเล่นมา10กว่าวันเนี่ยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ